สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบกับเพื่อนธนาตลาดเขมรค่ะเพื่อนๆ ตลาดนี้ชอบมามากที่วันนี้เรามากันเพราะว่าเราตื่นเต้นมากเราจะมาซื้อ ผักพืชผักสมุนไพรไทยไปปลูกนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราเจออะไรเจอใบแมงลักผักแล้วก็อะไรอะตัวเอง ใบแมงลัก ใบกะเพรา
กะเพราแล้วก็ มะรุม
มะรุม
แล้วก็ดอกแคต้นแค
ดอกแคโอ้โหเจอทุกอย่างแบบว่าอยากจะซื้อทุกอย่างเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าหลังบ้านจะปลูกได้หรือเปล่านะ โอเคเพื่อนธนา
ต้นกล่องก็มี
นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> แสงมืดหรือว่าแว่นตาฉันวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆว่า ผักที่เรามาเจอคือเฮ้ยเหมือนมีสะเดาด้วยอะ
มีไหมมีเหรอ
นี่นะต้นสะเดา
ใช่เหรอ
นี่ต้นสะเดาหรือเปล่าคะ นะเฮ้ยหรือผักหวานวะผักอะไรอะ
ไม่รู้ไม่น่าผักหวานหรอก
โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะโชว์ผักให้ดู ตลาดเขมรนะเพื่อนๆเป็น Oriental Grocery นะคะ ที่เรามาแล้วก็
มันเดิน
เฮ้ยนี่มัน ต้นอะไรอ่ะ เพื่อนๆนี่มันต้นอะไรอ่ะ ฟักทองเหรอ อะไรสักอย่าง อุ้ยเขามีมะกรูดด้วยค่ะ มีต้นมะกรูดให้เราไปปลูกด้วย เนี่ยนะคะ คนไทยที่อยู่ที่นี่ก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดา แล้วก็มีรู้สึกจะมี นี่น่าจะเป็นดอกมะเขือ เนาะ แล้วก็มีต้นอะไรที่เรารู้นี่ก็โหระพาไม่เท่าไหร่ค่ะไม่ตื่นเต้นนี้ตำลึงค่ะเพื่อนๆ
เอาไปได้
ปลูกด้วย เจี๊ยบปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นไม่ใช่ตะกรีนตำค่ะ แบบมือไม่ดีอ่ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าอะไร อันนี้น่าจะเป็นต้นพริก อะไรอันนี้ อะไรขึ้นช่ายหรอ อันนี้เป็นมะรุม ซึ่งมะรุมเจี๊ยบเคยปลูกแล้ว2รอบ เพื่อนน้องสอนให้มา2ต้นตายหมดเลย ปลูกไม่เป็น มันน่าจะเป็น ต้นข่าหรือเปล่าคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นข่านะ จากใบดูจากใบนะ เอาค่ะ อยากได้กะเพราไปปลูก เยอะมาก ไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ เจี๊ยบก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน แล้วก็นะ ผักอีตู่ค่ะ ใบแมงลัก นี่เลย ที่อยากจะได้ปลูกนะ ปลูก อันนี้เคยปลูกหลายรอบแล้วขึ้นดีมาก เนี่ย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปปลูก เพื่อนธนาก็ตื่นเต้นหายไปแล้ว รีบเข้าร้านไปเลย นี่ใบอะไรไม่รู้ใบบอน ใบอะไรอ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน นี่ต้นข่า ต้นข่าโหเพื่อนๆไม่ใช่ถูกๆนะคะ 35 เหรียญค่ะ ต้นข่าต้นนี้ จะปลูกดีไหมเนี่ย 35 นี่ บาทหนึ่งมัน 30 เท่าไหร่บ้านเราตอนนี้ นี่ต้นมะเขือเปราะ ใบแมงลัก อาจจะเอาพริกไปปลูกด้วยเนาะ มีนี่ด้วยค่ะเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้า มะเขือเปราะ จ๋า
มีใบกะเพราเนี่ย
มีด้วยใช่ไหม
เราได้มาแล้วใบกะเพราได้ผักใบกะเพรา
กะเพรา
แล้วก็ผักอีตู
อุ๊ยเฮ้ยผักกะเพราใบอีตู่
แล้วก็ ไอ้ผัดไทยน้ำผัดไทยของพันท้าย แล้วก็
อืม
น้ำปลาร้า
เธอเป็นญาติกับพันท้ายหรือเปล่าคะ
เฮ้ยน้ำปลาร้านางฟ้าก็มีขายตรงเนี้ย
เอออันนั้นฉันซื้อไปแล้วรอบที่แล้วไบรอันพามา
แล้วก็นี่ที่น่าสนใจคือนี่อยากกิน
อุ๊ย ไอ้
องุ่นดอง
องุ่นดองใช่ไหม
แล้วก็มะม่วงดองมะยม
เนี่ยนะคะ
มะยม
สาวๆเมืองนอกจะตื่นเต้นกับของขวดค่ะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> นั่นเอ้ยไหนมาสั่นมาใกล้ๆฉันซิเธอ
ไอ้เนี่ยดองอยากกินเปรี้ยวๆอ่ะ น่ากินอ่ะ
อุ้ยน่ากินเนาะน่ากินมะยมก็มี
อืม แล้วก็ไอเนี่ยน่ากิน
อันนี้อะไรวะตัวเอง
ทำส้มตำไงตอนนี้เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วน้ำส้มตำ
เหรอ น้ำ เฮ้ย
น้ำส้มตำ
เหรอน้ำมาตามเพื่อนธนาช้อปปิ้ง
นี่นี่ดูดินี่นี่นี่มีหลายยี่ห้อก็เนี่ยมีตานางฟ้ามี
<laughs> อะไรอ่ะ อ๋อตานางฟ้า
แล้วก็มีอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้อะไรนะลาวพาพายาสลัด
ลาว papaya salad ก็ไอ้นี่แหละเอ็น
ไม่เคยกินเคยได้ยินแต่นางฟ้าเฮ้ย
สมนี่ ตัวเองซื้อที่นี่เลยนี่เห็นไหมนี่ที่เราเคย
เอ้ยมีแล้วนี่อันนี้ขวดนี้เหรอ
นี่ใช่ที่เราซื้อไปแล้วที่เจี๊ยบแต่มันไม่มีซอย 10
เออโอเคได้เดี๋ยวเอา ที่อยากได้ใช่ไหม
ซอย10 ไม่มี
เดี๋ยวเขาจะ ก็วันนั้นเขามาที่นี่มันหาไม่เจออุ้ย
ซอย10 ไม่มี
เพื่อนๆคะจะดูจากอาการพวกเราเสียงแบบ
นี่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 
ว่าคุยกันเสียงดังมากตื่นเต้นของกินนะคะของเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆจ้าไปเลยเพื่อนนี่มีกระติกข้าวด้วยนะคะกระติก
มีหลาย มีหลายแบบเดี๋ยวไป ขอดูของในตู้เย็นก่อนเว้ย นี่หอมเหมือนปลาส้มทอดอ่ะ
เออว่ามาทำหิวข้าวเดี๋ยวฉันต้องไปถามแล้วว่าเขาจะซื้ออะไร เพื่อนๆนี่ ปลาเค็มเหรอตัวเองปลาอะไรวะ
เฮ้ยเจี๊ยบมีไส้กรอกด้วยมันคืออะไรอ่ะไส้กรอกอะไรอ่ะ
เออตัวเองเขาซื้อไปให้ตัวเองเที่ยวที่แล้วไม่อร่อย
ไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่ไส้กรอกอันเนี้ย
เอออันนั้นน่าจะโอเคแต่อันที่เขา
มันคืออะไรอ่ะมันไส้อั่วเปล่าไส้อั่วเปล่า
ไหนมาดูซิ มาดูซิ
ไส้อั่วหรือไส้เนี่ย
เอออันนี้น่ากินตัวเองคล้ายๆไส้อั่วคล้ายๆไส้อั่วแต่อันที่เขาเคยไปซื้อให้ตัวเองจำได้ไหมมันเป็นแดงๆไม่อร่อย
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
ไม่อร่อยเพื่อนคะ <laughs> ตอนนี้ เราสองคนตื่นเต้นกับอาหารในตลาดเขมรมากเลยค่ะแบบว่าของกินเพียบเลย ถอดหน้ากากไม่ได้นะคะคนในนี้มีเยอะเฮ้ยมีขนมนี่ด้วย
เฮ้ยเจี๊ยบไม่ใช่ มันคือยอดกฐิน
โน
เปล่า
โน
ไม่ใช่เหรอ
นี่ไหนมานี่
เออใช่ใช่ใช่ชะอมชะอม
นี่ไม่ใช่กระถินนี่ยอดชะอมเพื่อนธนา
ยอดอ่อน เฮ้ยนู่นนู่นนู่นมีชะอมอยู่ด้านหน้าด้วย
อันนั้นก็ชะอมอันนี้ก็ชะอมอุ๊ยไม่เคยเจอชะอมสด
แต่เนี่ยยอด แต่ แต่ยอดนี้สวยมากเลย
เอองามสวย
นะนะ
เราซื้อไปทำอุ๊ยมะม่วงเบาก็มีด้วย
เอา ไหนอะ
<laughs> บ้านนอกบ้านนอกค่ะบ้านนอกเข้ากรุงไม่เคยเจออาหารไทย
ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะเนี่ยอันเนี้ย
<laughs> แบบ เออตื่นเต้นเลย
น่าดูเนี่ยไปทำหลังบ้านที่ใช้เตาแก๊สเธออะ
ใช่ใช่เฮ้ยเขาทำมาเป็นชุดอย่างนี้เราไม่อยากไปตำนะเราก็เนี่ย
เฮ้ยดีเนาะอ๋อข้าวมะเขือด้วยเป็นเซตเลยเหรอ
เขาทำเป็นเซตเลยค่ะเซตส้มตำนะคะมีเป็นเซตมีมะเขือมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออน่ากิน อุ้ยมีค่ะมีมะม่วงเล็กนี่ด้วยตัวเองน่ากินมากเลย
เออ ขนม
มีมะม่วงเบาด้วยอยากกินน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานอย่างฉันจะต้องกิน
ขนมปัง
กินทุกอย่างเลยค่ะ
ขนมปังน่ากิน
วันนี้จะหมดกี่ร้อยเหรียญเนี่ย
เฮ้ย
นี่มันชอบแช่แข็ง
เอ๊ะแค่นี้ก็เต็มแล้ว
เออนั่นน่ะสิฉันก็ตื่นเต้นยังไม่ได้
นี่จะผัก นี่จะผักใบกะเพรา
ตื่นเต้นนะคะขอถ่ายคลิปกับเพื่อนๆก่อนแต่ว่าเดี๋ยวมือไม่ว่างตอนนี้ถ่ายคลิปเสร็จ เจี๊ยบจะจัดการซื้อของเลยค่ะแบบโหของน่ากินมากเลยเพื่อนๆ ตื่นเต้นเหมือนเด็กไหม เจี๊ยบสองคนนะเหมือนเด็กอุ๊ยมีอาหารสุกด้วยมีอาหารสุกจะโชว์ เขาทำพวกอาหารกล่องไว้ด้วยเพื่อนๆมีน้ำพงน้ำพริกอะไรมั่งไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะ ไม่รู้จะกินอะไรดี แต่นี่ที่เจี๊ยบมาเจ๊จะมาเอาแหนม โอ้ยแหนมค่ะที่จะมานะนี่ก็เครื่องดื่ม ไปอย่างรวดเร็ว นี่ก็เป็นขนมนะคะเป็นขนมทองหยิบทองหยอดแล้วก็ขนมเม็ดขนุนลอดช่อง เพื่อนดูสิ มีมะระ แห้งแห้งเกลือแห้ง ร้านเขมร เดี๋ยวจะซื้อไปฝากลูก เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอ้ยนี่ขนาดคนทำอาหารเป็นนะคะเพื่อนๆมาเจอเขาทำลาบ
เห็นเขาทำเหมือนไส้กรอกแล้วเขาทอดเหมือนน่ากินแล้วเหมือนเขาทำใหม่ๆไม่อร่อยเนาะ
ขาย เขามี แต่อันนั้นเราเคยซื้อไปให้ตัวเองมันไม่อร่อยนะไม่อร่อยหวานแต่อันที่เราซื้อไปมันแปลก
ลองดูนะ
ตัวเองมีลาบด้วย
เฮ้ยเขาทำแล้วนะ
ฉันไม่ฉันก็ซื้อไปติดไว้อย่างนั้นแหละขี้เกียจทำนะ
ดี ดี เป็นลาบลาบสไตล์ลาวนะ
ขี้เกียจทำค่ะง่ายดีเออใช่
พริกนี้มันเผ็ดไหมวันนี้หอมอะไรเนี่ย กินไปเยอะไอ้ถั่วฝักยาวเนี้ยสดมาก
นี่ มะม่วง เหรอเอออันนั้นน่ากินนะ แล้วก็ได้อะไร เจี๊ยบคงจะหมดเงินเยอะมากเลยวันนี้ถ้าขอเรื่องซื้อของกินบอกแล้วขอถ้าบอกได้แหนม จะไปทำข้าวผัดแหนม นะ แล้วก็โหระพา ได้โหระพาได้อะไรเยอะแยะเลย อุ๊ยตายแล้ววันนี้ เราสงสัยจะอยู่กันที่นี่นาน ตัวเองได้อะไรมาก เคยซื้อเอาอันข้างบนอ่ะเอาอันนั้นข้างบนเอาชั้นบนเหมือนใหม่ซื้อแบบนี้
ปี 22
เคยซื้อแบบนี้
เหรอ แต่นี่มันหมดปี22มันน่าจะเผ็ดมั้งเพราะมันรสดีอ่ะ
เหรอ เออก็ลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้
ลองดูนะ
ของพวกนี้ต้องลอง
อ๋อ
แล้วจะบอกว่านี่ซื้อของอาหารนะคะยังไม่ได้ไปซื้อผักไปปลูกเลยอยู่กันข้างในเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน
นี่มีฝรั่งมีฝรั่งไว้เพื่อน
ซื้อผักนี้ซื้อไปตำส้มตำที่บ้านไหมคะเนี่ยใหญ่มากครกอะไรวะต้อง45
ถูกไหม
เหรียญเนี่ย ตายแล้ว มีครกใบเล็กอันนี้ตำไม่สะใจไม่เอา
ต้องสะใจ
ใบนั้นกำลังดีอุ้ยมีครกหินด้วยตัวเองอะไรนะมีครกหินด้วย ทางไว้ไปแกงหน่อไม้ตัวเองอยากกินแกงหน่อไม้ นี่มีใบยะนาง โหเราตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ มันมีผักไอ้นี่ด้วย ผักเสี้ยนดอง โอ้โห มันจะอร่อยไหมเนี่ย แต่ว่าก็จะลองอะนะ ก็ไม่ได้กินนานละ ตายแล้ว น่ากินมากเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น หัว สายบัว ไหลไปตำไหลบัวก็น่ากินเนาะ เออ ซื้อไปตำไหลบัว แล้วนี่อะไร มีข่าขวด ข่าดอง ขิงดอง โอ้ตายแล้วเจี๊ยบ ยังไม่เคยกินนะ แต่เมื่อกี้เขาหยิบไป3 อัน
อันนี้น่าจะดีเนาะ
ลองดู
เฮ้ยแล้วฉันจ่ายตังค์รอนะเว้ย
หาใบตัวเองเขาหาใบขี้เหล็กอยู่หาไม่เจอ เดี๋ยวถ้างั้นหาใบขี้เหล็กไม่เจอ เดี๋ยวเรา ไปซื้อผัก ไปซื้อสมุนไพรไปปลูกที่บ้านดีกว่าเนาะ Thank you. ฉันยังไม่ได้จ่ายเลย
เฮ้ย
<laughs> ซื้อผักอ่ะ
ทยอยแล้วเดี๋ยวฉันมาช่วยยก
นี่เอาไม่ตัวเอง
ขอกุญแจเนี่ยกดเปิดให้หน่อยแล้วเดี๋ยวฉันไปวางแล้วฉันก็จะมา
ได้ โนเอากุญแจไปไหมเพราะว่ามันเยอะมากเลยตัวเอง เอาไปเปิดก่อน
เนี่ยกดเปิดตรงนี้แหละกดเปิดเลยแล้วเดี๋ยวฉันไปวางแล้วฉันก็ลงมาช่วย
มันได้เหรอ ถึงไหม เออได้
ในร้านไอ้นี่เนาะ
โน อันนี้แพง ของแพง ใช่ โน ซื้อของที่นี่นะคะ เพื่อนๆต้องทำใจร้านแบบนี้นะซื้อเหมือนตะกร้าเดียวนะ
เนาะ
จ่ายเป็น
ใช่ เยอะเนาะมันไปแบบนี้ใช่ไหม
100 กว่าเหรียญน่ะ เนี่ย เจี๊ยบยังไม่ได้ไปจ่ายค่าอาหารนะคะ ยังไม่ได้จ่ายของกิน แต่ว่านี่ออกมาเลือกผักก่อนเนาะ เจี๊ยบก็ได้ต้นพริก ต้นพริก เอาไปปลูกหลังบ้านเนาะ เฮ้ย เอากี่ต้นดีอ่ะ ได้พริกตำลึง โหระพากะเพรา
ไม่เดี๋ยวเราจะซื้อ
แค่นี้เนาะ เอาต้นอะไรอีกดีน่าปลูกกับตัวเอง
ฉันจะ ไม่ฉันจะเอาแต่
ไม่รู้ <laughs> ฉันก็หยิบไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้ถามเลยว่าเท่าไหร่ วันนี้ก็ เฮ้ยอยากได้ต้นไอ้นี่ ข่าไปปลูกก็อยากได้นะตัวเอง แต่ว่ามันก็มีขายอยู่ในตลาดอะเนาะ เราจะไปปลูกทำไมอะ
ใช่
ว่าไหม
จะไปปลูกทำไมให้มันไอ้นี่อ่ะปลูกอันที่นี่
ไม่รู้ แค่ตื่นเต้น อะไรอะ
แค่เราจะปลูกเราแค่ปลูกแค่อย่างเดียวเราอะ
กะเพราใช่ไหม ฉันเอากะเพราไปกี่ต้นเนี่ย 2 ต้นพอไหม มันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ฉันคิดปลูกได้เลยไป
หรือจะเอาไป3 ไปจ่ายตังค์แล้วเพื่อนๆเดี๋ยว เพราะว่าธนาเอาผักเอาอะไรขึ้นไปบนรถแล้วนะคะ แล้วคลิปนี้เราก็มาช้อปปิ้ง นิดๆหน่อยๆกลับบ้านกันแล้วค่ะ มาเสียเงินสบายใจแล้วค่ะ ได้ผักไปปลูก โอเคนะคะ เพื่อนๆแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
เจี๊ยบกินไหมของพวกนี้
ได้ ได้ของเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ไปจ่ายตังค์กันแล้ว เท่าไหร่เนี่ย 128 โอ้โห ค่ะ ตัวเอง
Back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.